สวัสดีครับ
ผัดเผ็ดไปเลย
สวัสดีช่วงเช้าๆครับ
มาตรง
กับทีมงานโทรหนึ่งนะครับ พบกับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ มาดูทีมงานเขาทำอะไร นี่ครับต่อตั้มกับทอทงครับ
หลังห้องน้ำอ่ะ อะไรเหมือนใบพลูอ่ะ
ไอ้นั้นใบยอ
ไม่ใช่
ฮะ
ใบชะพลู
อ๋อ
ที่มันงอก เอามาผัดอ่ะ
ผัดใส่อะไร
ปลาไง
นู่ใส่ หมูสับ หมูสับเยอะแยะเลย
อะไร
นี่นะครับบรรยากาศช่วงเช้า ก็ย้ายบ่อออกมาครับบ่อใหม่นะครับ
นี่หน่วยรบพิเศษหน่วยรบพิเศษ
<laughs> ระดับพิเศษ
ถามพี่อ้ำดูอ่ะ ถ้าไม่เชื่อ
นี่นะครับ ลักกี้อินดี้สายจวด
ถามตำรวจอ้ำดู ถามนายพลอ้ำอยู่นายพลจ๋า
<laughs> ถามในความอ้ำเหรอ นี่นะครับ เช้าก็จะเช็ครถเช็ครานะครับเป่ากรอง ต่ออะไรนะครับ อู้กรองเยอะเลย กรองรถไถเปล่าเล็ก <laughs> เดี๋ยวครับ พี่อ้ำก็ ทำการแสดงครับเป่ากรอง กับบรรยากาศช่วงเช้า ตรงนี้นะครับ น่าจะให้ขุดตรงนี้ที่เขาปักไว้นะครับตรง ร่องเล็กเกินนะ สามร่องนะครับ ขุดเป็นร่องเป็นร่อง เติมน้ำมันอย่าง รักษาแหนบไว้ดีๆนะ <laughs> นี่ครับน้องนนท์นะครับ
รถผมอ่ะชอบหักใส่แหนมน่ะ
บอก เนี่ยนนท์ทำไมไม่ใส่ฝาครอบคืนเหรอ
ยังไม่ได้ทำเชื่อมฝาเลย
ฮะ
ยังไม่ได้ไปเชื่อมเลย
ตัวนี้นะ
เออ
เอามาเชื่อมนี่ก็ได้แล้วตัวเชื่อม
ไหน
มีที่เสียบอยู่ ตัวเชื่อมเล็กอ่ะ
เชื่อม มันจะเชื่อมได้ปะ
ได้
ต้องถอดน็อตอีกเจ้
ถอดน็อต นี่นะ ฝาครอบตรงนั้น อยู่ข้างบนรถนะ ฝุ่นเยอะเนาะ เป่ามาน้ำยัง
รอเขาเป่าก่อน พี่เราหรือเปล่า
ของผม
ยังไม่ได้เป่าบอก
อย่าง
เอากองไม่โคบ่เนี่ย
ครับ
เอานึกว่ากอง นึกว่ากองรถดำ
<laughs>
อ๋อมันไม่เหมือนมากีเนาะ
ครับ
ถ้ามากีมันจะเป็นฝาเป็นเป็นลูกเป็นฝาครอบปิด
พี่อ้ำเอากรองไมโครไปครับพี่น้อง เอา
เราเพิ่งเอามาวางไว้
เอา พี่อ้ำ พี่อ้ำจะเล่นกรองไมโครซะแล้ว อะไรอะไร พี่อ้ำเป่ากรองผิดครับ จะจะอยากใส่กรองไมโครซะแล้ว
ไม่ได้เป่ามือไม่เลอะเลยตายแล้ว
ดีครับ ดวงดีของไมโครครับ เป่าสองรอบ
ว่าอยู่ข้างในทำไมควันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีฝุ่นวะ
โอเคนะครับ เป่าสองรอบครับ
พี่ยังพี่นั่งพี่นั่งแปลกใจเลยแล้วทำไมมันมีคราบน้ำมันทั้งกองวะ แต่แต่แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากมาย
เฮ้ย เออ เดี๋ยวนะพี่อ้ำต้องเป่าสองรอบนะครับ เมื่อกี้พี่อ้ำอยากใส่กรองไมโครครับก็เลยเป่ากรองไมโคร
โอ้มาแล้วดู
เออนี่ เดี๋ยวใส่ข้าวให้หมาครับ